รอดูซิว่าเอ๊ะเขาจะไปจัดงานที่ไหนนะสถานที่ต่อไปใครจะให้เขาจัด
ไม้ที่วางอยู่ข้างล่างคืออะไรอ่ะ
ใครจะให้เขาจัดนะคะ
ที่วางอยู่ข้างล่างคืออะไรกินหรืออะไรเหรอ โอ้
เอ๊ะคุณชัยพลวิภาเนี่ยนี่อยู่ในช่องแดงเนี่ยเขาเป็นแก๊งลัทธิเชื่อมจิตไหมคะเห็นออกมาด่าดิฉันใหญ่เลยอะ เอาถ้ามั่นใจชัยพลถ้ามั่นใจก็ไปจัดสิ ถ้ามั่นใจในพลังของไอชาวด้อมของตัวเองเนี่ย นะ สาวกงูเขียวทั้งหลายเนี่ยก็ไปจัดให้ได้ นู่นไปจัดบ้านเขาเลยนู่นบ้านพ่อบ้านแม่นู่นไป จะมาวุ่นวายอะไรในกรุงเทพ
มีปลาหมึกด้วยใช่ไหม ใช่รู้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 
จะมาวุ่นวายอะไรในกรุงเทพเขาไม่เอาไงคนกรุงเทพไม่เอา มันมีค่ะ ชื่อชัยพลเนี่ยอยู่ในเนี้ยช่องแดงดิฉันเนี่ยนะคะเข้ามาปวดตั้งแต่เริ่มไลฟ์แล้ว น่าจะเป็นคนของลัทธิเชื่อมจิตหรือเปล่า นะคะ ทำไมหรอ โกรธเหรอคะที่จัดงานไม่ได้อยากไป CDC มากเลยใช่ไหมคะ ถึงต้องออกมาดิ้นทุรนทุรายขนาดเนี้ย เหรอ
งงมาก
อยากไปมากเลยเหรอคะแต่เขาไม่เอาอะสิเขาไม่ให้จัดนะสิทำยังไงอะจะช่วยยังไงดีอะคะ เฮ้ยชัยพลจะช่วยยังไง รู้จอนนี่พี่รู้ว่าเป็นอวตาร เสียหน้าเหรอคะ เมื่อกลางวันยังเห็นมั่นอยู่เลยอ่ะจัดเหมือนเดิมรับสมาชิกเหมือนเดิม แหม นี่แอบเห็นมาแล้วนะ แอบเห็นมาแล้วนะว่าเขาส่งเงินไปคืนน่ะ แอบเห็นมาแล้วนะ แต่แค่ให้ดูไม่ได้ โพสแก้เขินเหรอคะ โพสแก้เขินเหรอ อดใจไม่ไหวเหรอคะคุณลุงชัยพล ถึงสร้างแอคเคาท์อวตารมาด่าดิฉันอดใจไม่ไหวเหรอคะ เก็บอาการหน่อยนะ เก็บอาการนิดนึงนะคะ อดทนนะ อดทนนะพลอดทนนะ อดทนนิดนึงนะจ๊ะ ไม่เอานะไม่ดิ้นแบบนี้นะคะขายหน้าใช่ไหมแหมตอนกลางวันยังออกมาอยู่เลยอ่ะ ออกมาอยู่เลยอ่ะ มั่นมาก ถ้าได้จริงเขาไลฟ์ไปนานแล้วค่ะท่านผู้ชมเจ้าขา ก็เชื่อว่าถ้าคุณไปจัดที่ไหนอะคนกรุงเทพเขาก็ไม่ยอมหรอก แล้วห้างไหนสถานที่ไหนให้เขาเช่าอ่ะ ก็จะโดนไปด้วย นะคะ เครื่องซักผ้ากูปั่นอีกแล้ว ไหนดูซิ เขาโพสอะไรนะ พลังเงียบเนี่ยไม่ใช่พลังเงียบของฝั่งนั้นนะคะพลังเงียบคือชาวพุทธนะคะ ชาวพุทธที่เขาไม่เอาพวกคุณน่ะคุณเข้าใจปะ นี่ไง ยืนยันการจัดงานเชื่อมจิตกรุงเทพ วันเวลาเดิมตอบรับเสียงเรียกร้องจากญาติธรรมที่ มีที่พักพร้อมสระว่ายน้ำเพื่อได้ใกล้ชิดอาจารย์น้องพิเศษสุดๆลงเล่นน้ำกับอาจารย์น้องหลังเชื่อมจิต อยากเล่นน้ำเหรอ สระว่ายน้ำ อยู่สุราษฎร์ก็มีนะ สวนสยามไง ไปจัดงานที่สวนสยามไปเล่นน้ำสไลเดอร์เลยถอดเกล็ดด้วยนะถอดเกล็ดก่อนนะคะถอดเกล็ดก่อนสไลเดอร์ลงมาเดี๋ยวเกล็ดหายนะคะ อยากเล่นน้ำไปสวนสยามจ้า เสียเงินเข้าฟรีไปเลยไปจัดงานเชื่อมจิตในสวนสยามสวนสยามบอกไม่รับ <laughs> ไปไหม อยากเล่นน้ำโอ้อยากเล่นน้ำก็ไม่บอกจะมาจัดงานอะไรให้มันเวอร์วังอลังการขนาดนั้น ฮะ แสนแสบไหมแสนแสบคลองแสนแสบไปเลยจ้ะ ยังโพสต์มั่นใจกะว่าจะข่มกะว่าจะไปขู่เขากฎหมายไปขู่เขาจะเล่นงานเขาหรอ เขาระดับนั้นแล้วเขาไม่ได้กลัวหรอกค่ะ
นะ
ใช่สิ่งที่เราไม่เอาคือลัทธิเชื่อมจิตค่ะเราพูดมานานแล้วค่ะ
หนูโท
คุณก็ยังฝืนยังมึนที่จะจัด
รแจ้งตำรวจจะไปให้ตำรวจจับได้
สอนธรรมะผิดตรงไหนเราสอนธรรมะผิดตรงไหน
ใช่
น้องไม่ได้ทำอะไรผิดน้องสอนธรรมะ สอนคนนั่งสมาธิ
ไม่อันนี้พวกอะไรนะ สวดมนต์
นั่นไง ไม่ผิด นะคะ อยากเล่นน้ำก็ไม่บอกเนาะ คุณสอนผิดผิดไง ถูกต้อง ไม่ผิดเลยแม่ไม่เคยผิดเลยค่ะพวกคุณไม่เคยผิดเลยค่ะ ไม่พาลูกไปโรงเรียนนะคะ ไม่พาลูกไปโรงเรียนไม่ต้องมาทัวร์ on tour อยู่ในกรุงเทพหรอกค่ะ เขาท้าทายที่จะมาจัดที่กรุงเทพ ขอเจ้าภาพค่ะขอเจ้าภาพงานนี้ฟรีนะคะแต่ขอเจ้าภาพ
ป้าแอน ป้าแอนฟังอันนี้ ที่หนูส่งไปอันแรก
ก็รอดูค่ะว่ารอดูว่า จะมีห้างไหนให้จัดหรือเปล่า จะมีห้างไหนให้จัดหรือเปล่า
โอ๊ยเต็มแล้วแม่
จอนนี่จะขึ้นเหรอ ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องงงๆค่ะสลับเครื่องใช้ระหว่าง TikTok กับช่องแดง นะคะ เลยไม่รู้เลยว่าใครส่งอะไรมาบ้าง คือเน้นไงว่าได้อยู่กับน้องอย่างใกล้ชิดแล้วได้เล่นน้ำกับน้องอย่างใกล้ชิด <laughs> อ๋ออยากจัดงานเล่นน้ำนี่เอง
นะเปิดแล้วนี่เปิดตั้งนานแล้วแม่ไม่เห็น
เสียงเครื่องซักผ้ากูดังมาก <laughs> ใช่นะคะ
เนี่ย
เด็กยังไม่มีสมาธิเลยค่ะแล้วจะไปสอนใครได้
แม่
ถูกไหมคะแล้วเอาคำสอนที่มันบิดเบือนศาสนาเนี่ยนะคะเที่ยวมาสอน แล้วก็สอนแบบบิดบิดเบือนเบือนไง เพราะว่าเขาจัดกิจกรรมเล่นน้ำมากกว่าแต่ให้ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการ เป็นหวัดค่ะ
แม่ไม่ได้คนละฟัง เปิดก็เปิดช่องอยู่นะ
เป็นภูมิแพ้ค่ะ
เปิดช่องอยู่ เฮ้ย
เหมือนหาเพื่อนให้ลูกเล่นยังไงอย่างนั้นแหละ จริงๆ เข้ามาสอดแนมเหรอ โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะ แอดมินเชื่อมจิตมาสอดแนมอ้อทุกวัน
ไม่ไปอ่ะ
คุณคิดว่าคุณสิ่งที่คุณด่าอ้อตอนที่อ้อเป็นข่าวอ้อสะเทือนหรืออ้อสนใจคุณเหรออ้อไม่ได้ให้ค่าพวกคุณขนาดนั้นเอาตรงๆนะอ้อไม่ได้มองพวกคุณเลยอ้อไม่ได้เคยกลัวคำพูดพวกคุณที่จะแซะที่จะแขวะอะไรอ้อเลยค่ะเพราะไม่ได้ให้ค่าอะไรพวกคุณเลย นะคะ
ใช่
อยากพูดอะไรพูดเลยค่ะคุณจะเอาเรื่องเราไปพูดแม้กระทั่งในศาลคุณยังพูดที่มันไม่เกี่ยวกับคดีคุณยังพูดเลยตลกอ่ะ อย่าให้ถึงวันที่25นะเดี๋ยวกูพูดได้ก่อนนะ อ้อไม่เคยกลัวมันหรอกค่ะเชื่อมจิต ถ้าอ้อกลัวอ้อไม่ลุยขนาดนี้หรอก นะคะแล้วใครที่บอกว่าอ้ออย่ามาเสือกเรื่องเชื่อมจิตมึงเนี่ยอย่ามาพูด คุณอย่ามาพูดค่ะ นะคะณขณะนี้เราเป็นคดีความกันอยู่ค่ะเราหยุดเดินไม่ได้อยู่แล้ว เราหยุดเดินไม่ได้อยู่แล้วค่ะเพราะเราทำมาตั้งแต่แรกเราจะไม่หยุดกลางคันหรอกค่ะ เราจะไม่หยุดกลางคันหรอกค่ะ คุณไล่ฟ้องคนไปทั่วคนที่คิดต่างจากคุณ นะคะก็รอดู ผลที่คุณไล่ฟ้องคนไปทั่วเหมือนกัน อ๋อมีเสื้อตัวนี้4ตัวค่ะพี่อ๋อมี 3-4 ตัวค่ะ ใส่ทุกวันอ๋อมีสีครีมสีน้ำเงินสีเทาสีกรม4ตัว จ้า ก็มันน่ารักไง ไม่ได้เป็นคนใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ซักนะคะแต่มันมีเยอะ มันใส่สบายอะ เขาจับผิดเขากับทั้งเสือเนาะสู่ ผิด มีเสื้อลาบูบูเยอะบูผิดด้วยเหรอ ดิฉันผิดเหรอคะ จะให้ใส่เสื้อม่วง หรือว่าเสื้อที่เป็นสีผ้ามันๆสกินพญานาคอย่างนั้นน่ะน่ารัก อ๋อมีอยู่ 3-4 ตัวกำลังสั่งมาอีกตัวหนึ่งเป็นเสื้อคู่กับผัวค่ะ กระจับพิษกระทอดเสือเนาะกับพี่ลือโพส ผิดที่เป็นต้นอ้อ <laughs> เมื่อยดิ นี่แหละค่ะอีพวกเชื่อมจิตมันก็มีปัญญาสร้างอวตารมาด่าคนที่เห็นต่างจากตัวเองมีปัญญาทำได้เท่านี้จริงๆหาที่จัดงานให้ได้ก่อน นะคะแล้วค่อยไปทำอวตารไปไล่ด่าคนที่เขาเห็นต่างไปหาที่จัดงานให้ได้และประกาศให้โลกรู้ว่ามึงจัดที่ไหน เดี๋ยวเราจะตามไป นะคะประกาศให้โลกรู้ด้วย ใช่ค่ะพี่เปียกโพสต์แล้วนะคะ เตอร์เน็ตเครื่องนี้เป็นอะไรอ่ะ เครื่องซัมซุงมันเป็นอะไรเน็ตมันค้างตลอดเลย จัดงานที่ไหนชัยโพจัดงานที่ไหนบอกหน่อย ได้สถานที่หรือยัง จัดงานที่ไหนคะ พี่เปียกก็โพสต์บอกอยู่นะอย่าท้าทายกับทนายนันชัยนะจ๊ะ พี่เปียกโพสต์อยู่นะว่าหากแก๊งลัทธิเชื่อมจิตอยากรู้ว่าทำไมห้าง CCC บอกเลิกการเช่าสถานที่เชื่อมจิตออนไซต์และผมรู้ได้อย่างไรว่ามีการยกเลิกการเช่าให้มาถามผม ผมจะบอกให้ถ้าบอกแล้วอย่าโกรธนะ <laughs> ต้นอ้อรู้แล้วค่ะให้พี่เปียกบอกดีกว่า <laughs> ให้พี่เปียกบอกดีกว่าไหม อ้อพนันกับพี่ไหมว่าเขาไม่ได้จัดหรอกอ๋อหนูไม่พนันกับพี่แล้วค่ะ หนูว่าเขาไม่ได้จัดค่ะ และห้าง CC จะยกเลิกเขาค่ะ ไม่พนันกับพี่เปียกหรอกค่ะ คุณไปบอกว่า นะคุณไปท้าทายทนายอนันต์ชัย ให้ไปตรวจสุขภาพจิตบ้างเอ่ย นะทนายอาวุโสทนายนั่นทนายนี้แซะพี่เปียกทั้งนั้นเลยแล้วคุณจะรู้ว่าพี่เปียกอะนะคะทนายอนันต์ชัยเนี่ย เขาของจริงหรือเขาของปลอมอย่างพวกคุณ เลิกมั่นหน้าสักทีค่ะ แหม คุณแม่คุณท้าทายนะ ก็พี่เปียกบอกแล้วไงว่าถ้าแก๊งลัทธิเชื่อมจิตอยากรู้ว่าทำไมห้าง CCC บอกยกเลิกการเช่า คันปาก พูดไม่ได้หรอกพูดไม่ได้หรอกเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็พูดให้ฟังไม่ได้ แต่เราเห็นทั้งหมดแล้วว่าทำไมเขาถึงเลิกเฮ้ มันค้างเหรอคะหน้าจอค้างเหรอไม่ค้างนะไม่ค้างนะคะทุกคน อย่างนี้ไม่ยากเราก็คิดว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน ขั้นแขวขั้นปากอยากเว้าเด้ เว้าบ่ได้ ประกาศตรงนี้นะคะประกาศย้ำตรงนี้หลังจากที่ทนายอนันต์ชัยโพสต์ไปแล้ว51นาที โรงแรมไหนสถานที่ไหนให้แก๊งลัทธิเชื่อมจิตเช่าสถานที่จัดเชื่อมจิตออนไซต์แสดงว่าคุณเห็นแก่เงินและบ่อนทำลายศาสนานะคะ ประชาชนอย่าใช้บริการนะครับ อย่าท้าทายพลังชาวพุทธอย่างพวกดิฉัน อยากลองไหม